Loco Nuts.
พายพายพายเรือไปบนลำธารน่ากลัวถ้าพบเห็นแม่มดระวังได้เจอฝันร้ายชัวชัว พายพายพายเรือไปข้ามผ่านคืนน่ากลัวซอมบี้ปีศาจโครงกระดูกออกมาให้เธอได้กลัว พายพายพายเรือไปได้ยินเสียงบ้างไหมก็แค่ข้างข่าวที่มีปีกแหลมห้อยหัวอยู่นั่นไง พายพายพายเรือไปได้ยินเสียงนั้นไหม ค้างข้าวบินและมีพี่บูบินวนมาวนไป พายพายพายเรือไปบนสายน้ำสยองใยแมงมุมและหัวฟักทองอีกเยอะจะทำเธอร้อง สุขสันต์สุขสันต์ฮาโลวีนสุขสันต์ฮาโลวีนเรื่องสยองรอเจอไป trick or treat เจอในฝันนะเธอ
เอ้าเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
เธอฝันไปน่ะลิลลี่
แต่เธอก็อยู่ที่นั่น และเธอด้วย แม่ก็ด้วยคุณแม่หมู เอ้าแต่ว่าดีนะที่อยู่บ้าน ไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้าน
<laughs>